ได้หลายบ่
หน้ามันเมื่อหน้าได้กินขนมได้ปีใหม่
ป้า จะปลาขาวปลายังไงจะเอิ้น จะเอิ้นปลายัง <laughs> ฝุ่นทั้งฝุ่นก็มีผู้ จะน้ำเพิ่นเนาะ
เออ
ฝุ่นทั้งนั้นก็มีพี่น้องผู้
ขึ้นเลยมาแต่ห้าโมง
เทป
อ่ะบ่ทึกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เลย
ทางเนี้ยเขาบ่น้ำลงถูก
บ่มี มีแต่บักหินก้อนน้อยๆ
ถูกเท่าบุตรมีเนาะ
ฝุ่นก็มีผู้
มีบ่อึดมัน
มีไก่
น้ำอันมันสิลวดหนทางนี่แห้งแตกแห้งซ้ำปุ่นใหญ่อีก
บ่
เอ้ย
มัน สบายดีพี่น้อง มาพบพบส่องสาวเดือนพาสิ่งคือกันวันนี้ มื้อนี้กา
เบิ่งทางลงสาวเดือนเนาะไปเบิ่งรถทางลง
เดินทางไปอา ทาง เลขสิบ มาพอเพิ่นตึกป่า ลงมาเบิ่งเพิ่น ลงก็ยากเด้นี่
ว่าพอเหยียบพอถึงก็ตรึนท่วมลงเลยเลยเนาะ
จึ๊บ โอ้ทางกล้องเพิ่นก็มีนี่
แม่และโทรศัพท์ก็บ่เห็นแล้ว
เบิ่งเดี๋ยวเสเดือนที่ถ่ายกล้องหลังก่อน นี่พี่น้องนี่นี่นี่ โอ้ ได้หลายวะแม่ ได้เต็มของแล้วปะจัก ลงยากในย่านแน่
ลงลงยากนะไม่ใช่จะกลัว
ย่านเนาะย่านตก
มานี่ก็มี
ได้บ่ล่ะ หึ สบายดีกล้องด้วยค่ะ <laughs>
โน่นและอ่ะเดินเอ้ยไปค่ะบืนกะ
อื ม
สบายดี
อันนี้ว่าของเจ้านะ
สบายดีแหละ
เราโลดบ่ต้อง
เจ้าขึ้นมาเบิ่งด้วยแหละ ได้หลายบ่
หน้ามันเมื่อหน้าได้กินขนมได้ปีใหม่
ป้า จะปลาขาวปลายังไงจะเอิ้น จะเอิ้นปลายัง <laughs> ฝุ่นทั้งฝุ่นก็มีผู้ จะรุ่งอยู่บ่นะ สามสี่คนห้าหกเอ้าพี่ก็มีบ่เห็นทั้งนี้
ย้ำมาพี่
พี่พี่ก็มี อยู่กล้องผู้ ได้บ่
บ่ได้ สบายดี
สบายดี
โอ้ย ป่าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> หากะมาบ่
เออให้กะมา
มื้อเช้านี่บ่เห็นเนาะกายมา
เนาะ
เห็นสองสามคนมื้อเช้านี่
เจ้า
น้ำขึ้นก้อนเก่าแล้วอะ
น้ำนะนะเออก็ขึ้นก่อน
เดเช้านั้นเรายังบ่เมื่อยอยู่แต่เช้าพุ่นแน่
เออเราเต้นมาแต่ห้าโมงพุ่นล่ะ
โอ้
เอาหมดมือ <laughs> เพิ่นแหละบ่ได้ยากว่ากินข้าวเพิ่นว่ากินข้าวเที่ยงข้าวเช้าเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นว่า
บ่ป้าคือสิได้หลายเนาะเพิ่นเนาะ
เออ
ผลทั้งนั้นก็มีพี่น้องผู้
เพิ่นเลยมาแต่ห้าโมง
เทป
อ่าบ่ถึกเด้อพี่น้องนี่เลย
ผ่านยากเลยครับบ่น้ำลงถูก
บ่มี มีแต่บักหินก้อนน้อยๆ
เออ
ถูกถ้าบ่ก็มีเนาะ
พุ่นก็มีผู้ มีไก่
มีบ่อึดมัน น้ำอันมันสิลวดหนทางนี่แห้งแตกแห้งซ้ำบุญใหญ่อีก
บ่
<laughs> เอ้ย
มันขึ้นขึ้นลายซำได้แต่ก็
อัน แต่มันบ่ได้ท่วมครั้งท่วมแต่ครั้งนี้
เต็บ เออฮอดนี่
เออ
อืม ผ่านทางรถปุ๊
เออ
ป้าขึ้นแฮงอะไรเนาะ
พี่น้องอยู่บ้านไหน
อยู่เชโน
ไหน
เบิ่งหาได้หลายตัวบ่ปลานะ
หากมาฮอดยังมาทันได้ไล่เลยได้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 
อืม เด้ได้ซ้ำนี่เลย
เออ
ได้หลายอยู่ซ้ำนี่หาก็มาฮอด
เพื่อนแห่งคือที่ได้ไล่เนาะคุณมาแต่ห้าโมงคุณ
พูนทางนั้นคือสิได้หลาย <laughs> เขาเห็นแล้วแต่เช้าพูนนะ
เออ เอาประมาณนี้
ถามรู้จักบ่
อืม เดี๋ยวเราจะย่างไปทางนั้น
นี่นี่บริทึกเลย
เนาะบ่ได้
เออ
มีปลาคอบ่ปลาหยัง
มีปลามีครบหมดคันแนวมันทึกเลยปลาขอปลากดปลาดุกปลาปลา
อืม
ปลาในปลาน่ะปลาหยังปลากินหญ้าปลาหยัง
มากินหญ้า
ยามันลงยามันลงได้อยู่ได้ ได้แค่ได้ยามันลงได้
น้ำน้ำไหหน้าคือสิหลายเนาะเวลามันลงอะเนาะ
อืม ลาย ตึกอยู่ในห้วยนี่ก็พอกินเลยครึ่งก็ยังครึ่งคลองนะเต็มคลองเต็มยัง
มาตึกตลอดบ่เจ้า
มาตึกตลอด
อืม หลายเนาะนี่เนาะ
อืม มันยามลงยามเดือนชิบ เดือนเก้าเดือนชิบ มาตึกมันน้ำบ่ได้ลายทำนี้เครือกับน้ำลายกว่านี้เครือกับบ่ได้ลายทำนี้ มันก็ทึกเลย
น้อยกว่านี้ก็ได้บ่
ได้
เออ
ฝนตกเลยได้เฮืองเลยจึงตกเลยน้ำมาเลยน้ำลงเลย ปลาก็ลงแบบนี้นะมันตึกมันก็ได้เลยยอบตัวบาทหนึ่งช่องสามโต้หรือถือกันสี่ห้าโต้
โอ้
มันเป็นแต่ม้วนนะนะ
มันม่วนเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราย่อขึ้นมา เออได้บ่เนาะ
อ่านบริถืออีหลี
เด้เด้ตัวหนึ่งนี่
ใช่
เด้เด้เดี๋ยวอันอันลุม
เอ้ยช่องโตสามโตบ่ได้ขาวเว้ยบ่ได้เอานะ
คือบ่เอามันน่ะนะ
โอ้ย มันขายามันนี่แน่แหละ
สองสามตัวพู
เออสามโต
เอามันเลยก็ โอ้ปลาเต้น
เออ
ไปก่อนเด้อเมย์ไปทางภาคนั้นก่อน
โดยเอาสบายดี
<laughs> สบายดี
เออบ่มี
โอ้เจ็บตีนด้วยนี่
เออ
นี่เป็นหินนี่ คอยลงได้นี่ย่าน ไปก่อน
ปลาใหญ่ๆได้เนาะดองขึ้นน่ะนะ
ภาคนั้นไปขมไปภาคนั้นบ่
เป็นมันจะม้อยเลย
ได้ได้บ่อีหละได้จักโตเลย เอ้ยไปนี่ ฮะ ได้จักโตเลย ยังบ่ได้ ใช่อีหละได้บ่ล่ะ ฮะ ปีหน้ามาได้แม่ <laughs> สบายดีเพิ่นดูค่ะ <laughs> อาย <laughs> แล้วอายเลย
ไปดี
เบิ่งหาได้บ่ป่าจะคือว่าเบิ่งดู
ให้เบิ่งดูไป
ป่าจะได้หลายบ่ อืมคือนักเนาะผู้นี้ โอ้ปลาปลาขาว จะเอิ้นปลาหยังจะเอิ้น เด้อเอ้ยไปเด้อหลังจะเด้อ ไปหา ใช่แหละของเจ้านะ ปบแล้วผู้นี้ ได้บ่แม่เจ้า สบายดีเด้อแม่เด้อ เด้ได้ปลาปลายังเจอนะนี่
ไปฉันดู
ไปช่ำ <laughs> ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ได้ตัวหนึ่งดิ <laughs> หากะมาบ่
มันหึงละ
อืม
ไปนี่แหละ
สบายดีเนาะ
มาอีกแล้วผู้หนึ่ง
ใช่
พูด
เด้มาในพนึงเทิงผม ลงมาอีหล่ะลงมา ฝนตกเด้อ เด้เด้โอ้ผู้นี้ อืม มาโชว์ดูมาโชว์ดู
โชว์ดูละ
โชว์ใส่กล้องดูหาปลานะ
กินดู
<laughs> โอ้ถึกเนาะ ได้จิกโตแล้วนี่ หืม
อ่าโตนึงขนาด
ได้ตัวหนึ่งหากะมาป่ะ โดนเติบอะไรดิเนาะ บนนินบ่ได้แล้วแม่นี่ เขาเจ้าได้ได้ทางถูกทางอันนำไหลนะ ฮะ
พ่อจัดพ่อบ่
อืมคนอยู่ทาง
ตั้งตะเลยเลยจนกะสิ ช่างกะสิ เนี่ยบาปใจตะเลยมา จนคือจ้าเนี่ยคนว่าเชิง จ้างชิงที่จน
โอ้ย อ่ะย่อยคือมันรัง
ช่างกะที่จน
ได้ยินแต่เสียง
ห้าหรือรังอะไร
ตั้งตะขามันมันลงกินไม่ขั้นว่าไม่ได้เด้อไม่ขั้นไม่ได้เด้อก็ดูเด้อมันลงก็กินขึ้นก็กิน อย่าเฮ็ดมันมา
ลงกับกินคือกินพอทานเนาะ
ไปปิ้น
บาปได้หรือว่าจะเฮ็ดมันเฮ็ดเครื่องเลยทำไมมันบ่ติงชัดมาจะว่า
ไปพักนั่นก็เด้อแม่เด้อ
เลย
ขอบใจ ไปก็ได้ละ ไปป้าก่อน หมูว่าวน้ำเอื้อยนี่ หมูว่าวน้ำสาวเลย ป้าขึ้นยากเลยพี่น้อง ไปแล้วบ่ ไปไหว้แท้ ชิตายนี่
เราไปหาหน่อไม้ ไม่ได้ไปถ่ายเราเลย
ไปไหว้เลย หากนมาบ่ล่ะ อืมสบายดีเด้อ ลงลงมานี่ลงได้บ่ อ้าว อืมพี่น้องเอ้ย เป็นตาม่วนเนาะเสียวเซลอยู่ สาวเดือนกับเสียวลงอันนี้นี่ เมื่อยอีกพี่น้องเอ้ยผู้ ผู้ภาคนั่นก็เซลเซลอยู่พี่น้องผู้ ผู้ข้างลุ่มผู้ หนึ่งสองสามสี่อยู่ผู้ลุ่มผู้ กล้องกาสีเป็นมืดแน่ น้ำท่วมเขาเขาเจ้าเลย น้ำขึ้นแห้งอะไร อันนี้ขัวไหมพี่น้อง ทางนี้ก็เจนเต็มอยู่ ต้นไม้บังเนาะแต่บ่เห็นแน่ ทางกระเปื้อน เต็มไหหน้าเลย เห็นแต่เห็นแต่ปลายเขาปุลุปลอยอยู่ปลายเขาจนริบเลย น้ำขึ้นแห้งอะไรมือนี่ สงสัยทางนี้ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ เสียวได้ขัวก็ได้ วันนี้ก็เป็นทางคือกัน แต่ว่าน้ำลายมือ อันนี้จะเป็นไฮ่นาพี่น้องแต่น้ำท่วมเลย เห็นแต่ปลายเขา น้ำทางกับน้ำไหลเต็มเต็มอยู่ น้ำไหลทางลงมาเลย ทางกระเพเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ทางเทิงพู้นยังเป็นห้องคัก ทางเทิงจะเป็นห้อง ห้องน้ำลงมาเลย
นี่ครับสบาย
โอ้ โอ้เสียวแท้เดะ ไม่น้อยๆเลยเนาะ ทางเปื้อนแฮงพี่น้องเอ้ย เสียวอีหลีกินนี่นะไม้น้อยๆนะ ห้องน้ำป้าทางจังพอทางจังเพไปเลย พุมาแต่เทิงพุ พุน้ำมาแต่เทิงพุพี่น้องเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องลงมา บ้านเรือนเขาเจ้าก็มีแต่เป็นเรือนสองชั้นพี่น้องเอ้ย เป็นเรือนไม้ ทางก็ค่อนข้างจะที่ยากหน่อยหนึ่ง บ่ได้น้อยแหละหลายเติบ มาจบคลิปอยู่เรือนเลยพี่น้องเอ้ยหากะฮอดอ่า วางค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเดือนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากทางนั้นฝนตกแรงเขาเจ้าก็เลยหาอัน หาตึกจะดุ้งพี่น้องหาปูหาปลาหั้นแหละชาวบ้านเพิ่นหาปูหาปลา สาวเดือนก็ได้ไปขอถ่ายเพิ่น เพิ่นก็เลยอนุญาตให้ถ่ายสาวเดือนก็เลยถ่ายเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์สาวเดือนแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเดือนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ